สวัสดีค่ะ ทำกินง่ายสไตล์มนุษย์ห้องวันนี้นะคะ จะพาทุกๆคนมาทำสาคูเปียกข้าวโพดน้ำกะทิสดกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ส่วนประกอบของสาคูเปียกก็จะมีนะคะ สาคูเม็ดเล็กค่ะ เอ่อ น้ำตาลทราย แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดนะคะ ตัวข้าวโพดจะ เอ่อ เขาจะเป็นข้าวโพดเป็นเผือกเป็นมะพร้าวอ่อนเป็นลำไยสามารถใส่ได้หมดเลยหรือจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็ส่วนผสมของกะทิก็จะมีกะทิเป็นกะทิกล่องหรือกะทิซื้อมาจากตลาดก็ได้นะคะ กะทิสดๆอะค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีทำนะคะ เราก็ตั้งน้ำจนเดือดค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่สาคูเม็ดเนี่ยนะคะ ที่เราได้ล้างน้ำทำความสะอาดแล้วลงไปค่ะ โอ้ติดกันเลยนะคะ แล้วเราก็คอยคน แต่ต้องน้ำเดือดนะคะ ถึงจะใส่เข้าไปได้นะคะ แล้วเราก็คอยคนอย่าให้เขาติดกันนะคะ แล้วก็อย่าติดก้นหม้อด้วยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ เมื่อเราคนจนสาคูสุกนะคะ ก็คือมันจะมีไตขาวๆอยู่ตรงกลางอะเนาะ นิดๆอันนี้ก็คือเริ่มได้แล้วนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามชอบเลย ใครชอบหวานมากหวานน้อยเนาะ อาจจะแบบว่าทำไปชิมไปก็ได้ เดี๋ยวนี่เราจะใส่เท่านี้ก่อน แล้วก็คนให้เขาเข้ากันค่ะคนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะชิมนิดนึงนะคะ คนไปก่อน อย่าให้เขาติดก้นกระทะ เอ้ย อย่าให้เขาติดก้นหม้อนะคะอืม ยังหวานไม่มากใส่น้ำตาลได้อีกค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะนี่นะคะ พอน้ำตาลละลายหมดนะคะ เราจะใส่ข้าวโพดลงไปค่ะ โอ้ แน่นๆเลยนี่นะคะ คนให้เข้ากันนะคะ เมื่อเขาเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่น้ำแป้งมัน น้ำแป้งมันหรือแป้งข้าวโพดของเราเนี่ยนะคะ ผสมน้ำ เพื่อให้เขาเกิดความเหนียวข้นหนืดเล็กน้อยนะคะ นี่ แล้วก็เคล็ดลับจากคนโบราณนะคะ คนโบราณก็คือใส่เกลือลงไปหยิบมือนึงนะคะ นี่ เพื่อทำให้เขาอร่อยขึ้นค่ะ คนให้เข้ากัน อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวสาคูเดี๋ยวเราจะไปทำกะทิกันนะคะ เป็นส่วนผสมของกะทินะคะ เราก็จะใส่กะทิลงไปค่ะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ก็คือหมดกล่องเลยเนาะ ค่ะ ตอนนี้เรายังไม่เปิดไฟนะคะ เราใส่กะทิลงไปก่อน ตามด้วยแป้ง แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดอะค่ะ ให้เขานิดนึง ให้เขามีความเหนียวหนืดนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะคนให้เขาเข้ากันก่อนเพื่อที่แป้งจะได้ไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ นะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้แป้ง กับ น้ำกะทิเข้ากันดีนะคะ นี่ยังเป็นก้อนอยู่เลย คนจนกว่าแป้งจะ ไม่เป็นก้อนนะคะ ไม่งั้น เออเดี๋ยวน้ำกะทิเราจะข้นหนืดเกินไปค่ะ แล้วก็จับตัวกันเป็นก้อนด้วยไม่สวยงามนะคะ น่าจะได้แล้วนะคะ เมื่อเราคนเข้ากันดีแล้วก็ เปิดไฟค่ะ ไฟกลางนะคะ ค่อนไปทางอ่อน นี้อย่างอย่างเตาของเนี่ยมีอยู่ห้าเบอร์ เราก็จะประมาณเบอร์ เบอร์สองกว่าๆเนาะ สองครึ่ง อะไรอย่างนี้แล้วกันนะคะ คนไปค่ะ อ๋อ ขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะใส่เกลือเลยก็ได้นะคะ ก็ ใส่เกลือลงไป ความเค็มก็ไม่ต้องให้เค็มมากก็ได้ค่ะ แต่ กะประมาณเอารสชาติที่เราต้องการเนาะ แล้วก็คนค่ะ คนจนกว่าเขาจะอุ่นแล้วสุก ดีนะคะ แป้งสุก อ่า ก็ใช้ได้แล้วแหละ สำหรับน้ำกะทิที่เราจะเอามาราดนะคะ นี่ค่ะ ยังไม่ร้อนเลย เพราะว่าไฟเราอ่อนมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูตอน กะทิสุกแล้วก็จัดเสิร์ฟกันนะคะ กะทิของเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตักราด เอ่อในขนมกันนะคะ เราก็ ตักราดลงไปในขนมได้เลยเห็นไหมคะน่าทานมากๆ แต่ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าน้ำกะทิเขามีความเค็มอ่าประมาณนี้ก็พอเนาะ นิดนึง เสร็จเรียบร้อยค่ะ